อ๋อค่ะมือสูงปีพีน้องน้องไต้ก็ไต้เสียเขาตั้งเซิงในคนะวันเมื่อไงก็เป็นอยู่วันที่สิบห้าเลือนที่เก่าปีสองเฮงเศร้าอดในขนะก็ใครมาทัดสังรองกันบานกันเมืองอิดวัดในคนะจ้าหนังดีใครรัดใครอุบคณะก็มีอยู่หลายเจือหลายเมยลในคนะกอบสังแรใไต้ตอไต้เข้าไลาย,ยื้อกันไรตึกกันในคนะก็เพื่อย้อนอดผีผีกั้ซื้อค่ะตื้นหัดรัดแตกแรงในคนะย้อนเขาก่าห้องเอาต่างเจ้าเคยเสยมาตึกมายื้ อาเสียเดีเท่าในคะนะก็เปิ้นได้มาลู่เลยมาตายจอมเฮาตั้งนำตั้งไหลในคนะก็ในเปิ้ลก่อมไขมือคะ่ะเปิ้นมาลู่มาตายเปิ้นมาเสียงมากรองตื้นยามจอมเฮานำหนาวในคนะก็ตีเลยหาก่วนตีเลยหกัหากเขาหานำตีเลกาายกะใส่กาเตี้ยนเปิ้นในขนะมืมหาไรมืมหาบันเปิ้นไรในเขาเปิ้ลก็แน่ค่ะตีเลยพีตีเลยเมียงบันเปิ้นคะ่ะ มาลองเข่าลองเงินกู้เจ้กูเมียขาเนาเปิ่มไรก็เปิ้นเดียวแผ่นลิ้นเนี่ยค่ะติีไรขายปั่นเปิ่นติีไรปั่นเปิ่นคันเนี่ยถ้าก็เป็นตียื้ย่อมห่อหลายๆขาเนาะตีเข้ายื้อกันใน่าเนาะ่อามาเฮิรนเย่เอามาตึกไฮล็อกหน้าเอามาโสนกู้เจ้กูเมียขะของกินของย่ำหนะเฮิรนหน้เย่ขเนาะมักเข่าต้านนำกู้เจ้กูเมียขะแล้วเขาเป็นมาเป็นโบเป็นก้อยขาเนาะอันยื้อแต่เฮเลี้ยงกันก็ตั้งนำตั้งหลายอันก็หยิบย่ำหมักเฮตาย่จำนาเกี้ยงก็ตั้งนำขากะกางไม่หมักก เฮ็ดไปกู้เจอกูเมียข้านอนน่าถึงน่าคืนในกวนเขาก่อมจังกะลีค่ะกวนวันกวนเมืองก่อมจังกะลีถึนลี่คืนข้าน้อกูกัดตื้อเงี้ยหมักกูกัดหยิบเงี้ยหมักในข้าน้องกางไว้ในค่ะกางไว้ในเาถึงน่าคืนกางในจอมตังน้าห่วยน้าหลยในข้าน้องกวนวันกวนเมืองก่อมจังกะเฮ็บอ่ำจังกะหากินหาย่ำอจังกะหาหน้อไม่อจังกากู้เจอกูเมียข้านอเป็นตียุกย่อมหลายๆค่ะเป็นยื้อสูตรไตเขาก็เป็นไตยื้อสูยื้อเขาไตเขก็เป็นไตกวนวันกวนเมืองก็เป็นกวนเมืองไต เป็นตียุกย่มหลายหล,ลายค่ะตีเข้าในคณะ,ะสังว่าอุบสังวา่าเข้ามาอุบหม้ออุออ้ยกันมาอเข้าหากันในคุกในตัวลาในคีเน้เพืาอว่าต่างก็ต่างนิง่งต่างจัน์ก็นั่นค่ะพิ่มไรกินค่ะเจี๊ยบหนังกันก้ย้ยสังวา่าเข้ามาออุบกันเตืองปางกันเออพ่อแม,มกันเออกักินก้ามไผ่ไผ่จอยกันก้ามไผ่ไผ่เออเข้าก็จังอิมจังเตรียมจังอยู่รอดไลเพื่อต่างก็ต่างจันนั่น อืมหรือไต่ตั้งสองปายวาอืมเหมือนกึศหนึ่งแขนถูกแต่ผู้เขียนก็ในครับอันน้เหมือนเตียงการใต้เท้าที่ตีาวามือเหลวในกําเนิวคันนเนาะเออสั่งว่าเขาหมอบุกหมอ้ยกันหมอข้าหากันหมอตึงปากกันเอามากูชื่อกูมิ้วเข่าก่อใจกันเฮ็ดใจกันชั่งอําคัดแข่งคัดขากันในคันเนาะอย่าว่าผู้เขียนดีฮ่าที่เท้าขาผู้เขียนกูเข่าก่อนข้านั่น สังว่าเขาหมอพร้อมกันเจืงหนังเปิ้นคารุเจืงหนังต่างคือเารุนายเารุเพิ่มเปิลพร้อมกันเคืนเป็นลางเป็นลางเปิ้นก็ยองกันเลยค่ะนายเปินพร้อมกันนาค่ะด้วยคารุเพิ่มพร้อมกันยองก็เหลวด้วยคารลบวังปีมันปีได้ค่ะนายค่ะเอ็นเฮียงก็ตั้งหนำนายค่ะเนาะก็มาต่อต่ตยใครในกันค่ะเนาะ